สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาและราศีกันย์ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Cafe Horo ค่ะ คลิปนี้เราอ่านดวงความรักความสัมพันธ์สุขภาพนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าความรักคนโสดเป็นยังไง คนมีคู่เป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะ ก่อนเริ่มอ่าน ขออนุญาตใช้โอกาสนี้นะคะ ในการฝากคลิปสั้นๆนะคะ ใครยังไม่ได้ฟังการงานการเงินของเดือนกรกฎาคมเนี่ย คลิปออกแล้วนะคะ ไปย้อนฟังกันได้นะคะ แล้วก็ซีรีส์ไตรมาสค่ะ ซีรีส์ไตรมาสคืออะไร ซีรีส์ไตรมาสที่ทำก็คือภาพรวมเฉพาะเรื่องดีเฉพาะเรื่องร้ายค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะโฟกัสไปที่เรื่องดีๆในช่วง 3 เดือน เรื่องที่เป็นปัญหาอุปสรรคหรือว่าเรื่องที่ร้ายๆเนี่ยในช่วง 3 เดือนนะ กรกฎาคมสิงหากันยา หรือเราเรียกว่าไตรมาส 3 มันเป็นยังไง ก็อยากฝากให้ทุกคนไปฟังคลิปพวกนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นคนมีคู่เราสามารถกดข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะคะ ตรงหน้าเป็นไพ่คนโสดค่ะ คนมีคู่เนี่ยพี่หมอทำ time stamp นะคะ ให้กดไปฟัง part ของตัวเองได้แล้ว แต่เมื่อฟังความรักจบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคนมีคู่ หรือไม่ว่าจะเป็นคนโสด อยากฝากให้ทุกคนเนี่ยฟังสุขภาพท้ายคลิปด้วยนะคะ สำคัญพอกันนะ โอเคค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มดูไพ่คนโสดกันดีกว่า สำหรับคนโสดนะคะ ไพ่ที่พี่หมอได้ทำการหยิบมาได้ทั้งหมด 10 ใบเนี่ย ก็จะมีไพ่ สวนนกนะคะ พระจันทร์ เคียวนะคะ ปลา ภูเขางูจดหมายโลงศพ แล้วก็จิ้งจอก คือต้องบอกก่อนนะ สำหรับบางท่านนะคะ ที่เข้ามานั่งฟังอาจจะมีความรู้ ในไพ่เลอนอมองนะคะ ไพ่ตรงหน้าเป็นเลอนอมองเนาะ อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมวางไพ่แบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าหน้าจอมันเก็บได้ไม่หมดนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ เวลาพี่หมอเปิดเลอนอมองอ่ะ จะเปิดหลายอยู่ไม่กี่สเปซนะคะ ชอบเปิดแบบ 36 ใบเลยนะ ชอบเปิดแบบ GT ไปเลยนะคะ แล้วก็9 ใบ แล้วก็ชอบเปิดอ่านแบบเรียงไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะพอใจ <laughs> หมายถึงตัวเองจะพอใจหรือ complete ในคำตอบนะคะ ก็ การที่เปิดเรียง อันนี้ก็จะใช้วิธีแบบเปิดเรียงเหมือนกันค่ะ ตามหลักแล้วใบนี้มันจะต้องต่อใบนี้นะทุกคนนะ เอาเป็นว่าบางท่านอาจจะมีความรู้เข้ามาแล้วมันจะขัดหูขัดตานิดนึงแน่นอนสำหรับใครที่พอมีความรู้นะคะ ก็ไม่ต้องแปลกใจกับวิธีการวางนะคะ ง่ายๆเลยถ้าสังเกตในจอมันแน่นมากค่ะ มันวางได้ไม่ครบนะคะ ถ้าเกิดว่าเลื่อนกล้องออกมาไกลกว่านี้เนี่ย มันก็จะมองไม่เห็นภาพ ก็เลย ได้ประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีความรู้เข้ามานั่งฟังอย่างเดียว โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า part ความรักคนโสดเนี่ย ไพ่เขาบอกอะไรบ้างนะคะ ไพ่เดือนนี้ เมื่อกี้พี่หมอพูดไปยังอะว่าได้ไพ่อะไรมาบ้าง <laughs> เราทวนอีกทีนึงนะ ก็คือไพ่สวนนะคะ นก พระจันทร์เคียวปลาภูเขางูจดหมายโลงศพแล้วก็จิ้งจอก ต้องบอกว่าคนโสดชาวลัคนาราศีกันนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ย มีเกณฑ์ของการได้ออกไปพบเจอผู้คนเยอะขึ้นค่ะ แล้วก็พอเราออกไปเจอคนแน่นอน มันก็ง่ายๆเลย เราก็จะมีโอกาสของการได้ทำความรู้จัก ได้ พูดคุยกับใครบางคนนะคะ บางคนออกไปออกกำลังกายไปวิ่งตามสวนสาธารณะ ปกติเราก็แบบ สายแบบ introvert วิ่งของเราใส่หูฟังอยู่คนเดียว แต่มันเป็นไปได้ว่าในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ย อยู่ๆก็มีคนเนี่ยเข้ามาทักคุณหรือมันมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่ทำให้เราเนี่ยได้ไปเปิดบทสนทนากับใครแล้วมันก็ พูดคุยกันต่อมาอะไรเงี้ย คือมันมีความแบบ ได้เข้าสังคม หรือตีความเป็น ได้พบเจอใครสักคนผ่านโซเชียลก็ได้ค่ะ ไพ่ใบนี้ก็เป็นแบบนั้นได้นะคะ แบบพวกสื่อออนไลน์ต่างๆ แต่ไม่จำเป็นนะ ไม่จำเป็นว่ามันจะต้องเป็นผ่านแอปพลิเคชันหาคู่เสมอไป บางคนน่ะ คิดว่าการเจอคู่ออนไลน์เนี่ยมันจะต้องแบบปัดแอปอย่างเดียวอะไรเงี้ย คือไม่จำเป็นเลย เราสามารถเจอเขาผ่านแบบ community กลุ่มที่เราไปแบบ เข้าไว้อย่างเงี้ยค่ะ บางคนแบบชอบเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปอยู่ในกลุ่มนั้นกลุ่มนี้อะไรเงี้ย ก็จะได้ไปเจอคนคนนี้ในนั้นได้นะคะ มันก็เป็นเวอร์ชันนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าการพบเจอคนในเดือนเนี้ย ต้องบอกว่า มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ค่อยชัดเจนค่ะ ต่อให้เราคุยแล้วเนี่ย เรารู้สึกดีกับเขาแค่ไหนนะคะ มันก็จะยังมีความแบบ จะบอกว่าไงเดี๋ยว มันก็ยังมีความไม่ชัดเจนแล้วกันเนาะ มันยังมีความเอ๊ะ มันยังมีความสงสัยในตัวคนคนนั้น มันยังมีความระแวงนะคะ รู้สึกว่า ดูตอนเรารู้จักกันเนี่ย ตอนเริ่มคุยกันเนี่ย เฮ้ย เขาดูน่าสนใจ แต่พอแบบ คุยกันไปสักระยะหนึ่งอย่างเงี้ย ไม่ต้องนานหรอกภายในเดือนนี้แหละ มันก็จะให้ความรู้สึกว่า เขามีพฤติกรรมหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่มันแปลกๆ เราไม่ค่อยไว้ใจอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยเบรก หยุดเราเนี่ยแหละเป็นฝ่ายเบรก เป็นฝ่ายหยุดหรือแบบชะงักลงนะคะ บางคนก็ตัดจบเลยก็มีนะแบบไม่เอาละไม่คุยละเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาเป็นว่าในช่วงเดือนเนี้ยมันมีเกณฑ์ของการเจอคน แต่ไพ่เขาก็เตือนชัดๆเลยว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยมันก็ดูมีความแบบไม่ค่อยน่าไว้ใจนะคะ เขาแนะนำว่าต่อให้เขาเข้ามาด้วยท่าทีที่ดูแบบมีเสน่ห์โปรไฟล์ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำให้เราอย่าเพิ่งเชื่อสิ่งที่เราเห็นหรือ การพูดคุยกันเพียงแค่ไม่กี่ครั้งให้ดูให้ดีก่อนนะ เหมือนกับพิจารณานานๆไม่ต้องรีบร้อนนะคะใจเย็นๆนะแล้วก็บวกกับคนโสดบางคนเนี่ยพี่หมอมองว่าตัวคุณเอง เนี่ยก็ยังมีความแบบ ยึดติดหรือมีความผูกพันอยู่กับอดีตบางอย่างของตัวเองด้วยเช่นกันค่ะมันก็เลยจริงๆมันอาจจะเขาดีก็ได้แต่เป็นเราเนี่ยแหละที่ ยังไม่กล้าที่จะแบบว่าพัฒนาแบบ 100% คือไม่ไว้ใจตัวเอง เราจะแบบพัฒนาได้จริงๆไหมเราสามารถปล่อยวางอดีตของเราได้จริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เป็นเวอร์ชั่นนั้นได้นะเพราะฉะนั้นแล้วเดือนนี้ต่อให้เราเจอใครเนี่ยมันก็จะยังไม่ได้ complete แบบ 100% แต่ว่ามันก็มีคนเข้ามาให้ใจมันหวิวแล้วกันเนาะมันมีคนเข้ามาให้ใจมันหวิวแต่ไพ่เขาไม่แนะนำให้เรารีบร้อนเราต้องแน่ชัดก่อนทั้งใจเราเองแล้วก็ทั้งคนที่เข้ามาว่ามันพัฒนาได้จริงๆไหมนะคะส่วน part ของคนคุย คนโสดที่มีคนคุยนะ แต่ยังไม่มีสถานะชัดเจนเนี่ยเดือนนี้พี่หมอมองว่าคุยกันถ้าเกิดว่าเราคุยกับเขามานานมากแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันยังไม่ได้สถานะชัดเจนหลายๆคนมีเกณฑ์ของการจะตัดคนคนนั้นทิ้งแล้วนะพอรู้สึกว่ามันเสียเวลานะคะชาวลัคนาราศีกันเนี่ยมองหาคนที่จะเข้ามาเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวค่ะสร้างครอบครัวเป็นคนรักแบบคบกันยาวๆไม่ใช่แบบคบกันเล่นๆกันไม่ได้มองหาคนแบบนั้นค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ชาวลัคนาราศีกันอะรู้สึกเสียเวลาแล้วอะไรเงี้ยคุยกันนานแล้วมันไม่ไปไหนเลยไม่คืบหน้าเลยไม่รู้ว่าที่เราคุยกันอยู่ทุกวันนี้คืออะไรเราก็จะไม่รอให้ตัวเองสงสัยนานไม่ปล่อยให้ตัวเองสงสัยนานค่ะชาวลัคนาราศีกันก็จะมีเกณฑ์การตัดคนคนนั้นทิ้งนะคะแต่ก็มีโอกาสของการเจอคนใหม่เข้ามาได้ด้วยเช่นกันแต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะ มันก็ตกลงไปที่ประเด็นเดิมก็คือไม่ว่าจะเป็นคนใหม่เข้ามาหรือคนคุยเดิม มันยังไม่มีใครที่ดีพอหรือว่าถูกใจเราแล้วกันนะคะถูกใจชาวลัคนาราศีกันแบบ 100% แล้วพัฒนาต่อได้ในเดือนนี้พูดง่ายๆก็คือ <laughs> ยังคงเป็นโสดอยู่แต่มันเป็นเดือนที่โสดแบบไม่เหงา โสดแบบมีคนเข้ามาโสดแบบมีคนคุยแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่แบบหวั่นไหวง่ายนะพี่หมอพูดตรงๆนะหวั่นไหวง่ายเคลิ้มง่ายอย่างเงี้ยคนที่เข้ามาในเดือนนี้ด้วยความที่เขาดูโปรไฟล์ดีนะคะดูภายนอกเหมือนแบบไปได้อะไรเงี้ยอยากจะบอกก่อนว่าให้ใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเพิ่งไปคาดหวังนะเขายังมี something นะพี่หมอมอง บางคนที่เข้ามามีความเป็นไปได้ว่าเขาจะมีครอบครัวแล้วนะคะหรือว่ามีคนของเขาอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตัวกันเองอ่ะก็มีสัญชาตญาณบอกตัวเองด้วยนะว่าคนคนนี้มีบางอย่างไม่น่าไว้ใจทั้งที่เราก็รู้สึกว่าเขามีเสน่ห์แหละเวลาคุยกันอ่ะแบบอยากพัฒนาต่อแต่ลึกๆอะค่ะใจลึกๆเซนส์เรามันบอกเฮ้ย แต่อีตานี่ดูแปลกๆนะดูเหมือน ดูเหมือนมีเจ้าของดูเหมือนแบบเจ้าชู้ดูเหมือนเป็นคนที่มีพันธะอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละค่ะให้เชื่อเซนส์ตัวเองอย่าเพิ่งไปทุ่มเทอะไรมากนะคะอันนี้ก็คือคนโสดชาวลัคนาราศีกันนะคะในเดือนกรกฎาคม เดี๋ยวพี่หมอจะไปเปิดไพ่ให้คนมีคู่ก่อนส่วนคนโสดฟังจบแล้วเนี่ยอย่าลืมนะกด time stamp ใต้คลิปนะคะไปฟังสุขภาพกันด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดไพ่ให้คนมีคู่ก่อนค่ะ มาต่อกันที่คนมีคู่ชาวลัคนาราศีกันค่ะไพ่ที่ได้นะคะก็จะมีไพ่สุนัขผู้หญิงเด็กหอคอยภูเขาพระจันทร์เคียวทางแยกนกกระสาแล้วก็หนูค่ะ คนที่เข้ามาใหม่อาจจะไม่รู้สึกคุ้นตากับหน้าไพ่เท่าไหร่ถ้าเกิดว่าไม่รู้จักไพ่นี้นะก็ขอแนะนำเขาซะหน่อยแล้วกันนะคะไพ่ที่หยิบมาใช้ในเรื่องความรักนะคะช่วง 3-4 เดือนหลังของช่องนี้นะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาตามกันแบบเนี้ยคลิปแรกเลยอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ใช่ไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่นะคะแต่เราลองมาเปิดใจฟังเขากันเนาะอันนี้ก็คือไพ่เลอนอมองนะคะหรือว่าพี่หมอชอบเรียกเขาง่ายๆว่าไพ่มาดามนะคะโอเคค่ะมาดูกันความหมายของคนมีคู่นะที่ไพ่เขา บอกเราเนี่ยคืออะไรนะคะต้องบอกว่าชาวกันนะคะในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ย ความสัมพันธ์เนี่ยถือว่า มันดูมีความแบบ ห่างๆดูมีความ นิ่งๆเงียบๆแล้วกันเนาะมันดูเงียบๆนิ่งๆห่างๆนะคะ เป็นเพราะว่าไม่ใช่ว่าคุณหมดรักกันหรอกในไพ่อะแต่มองว่ามันก็เกิดมาจาก บริบทอื่นๆในชีวิตของแต่ละคนแล้วกันนะแบบยุ่งเรื่องงานมีเรื่องงานมีเรื่อง ความกดดันบางอย่างส่วนตัวของเราสุขภาพก็ได้นะหรือว่า เรื่องเงินก็ได้ถ้าเกิดว่ายิ่งถ้าคู่ไหนอะ เป็นคู่ที่ ยังไม่ได้แต่งงานเป็นแฟนกันเพิ่งคบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนเรายังมีพื้นที่ส่วนตัวที่เรายังไม่ได้แชร์เขาอะนึกออกปะเราไม่ได้แบบเอาเรื่องทุกข์บางคู่นะบางคนเนี่ยจะไม่ชอบเอาปัญหาไปคุยกับคนรัก ชอบแก้ปัญหาด้วยตัวเองอะไรเงี้ยรู้สึกว่ากันเนี่ยเดือนเนี้ยไม่คุณก็คู่ของคุณจะเป็นแบบนั้นนะคะ แบบเจอปัญหาแล้วอยากจะแบบแก้ปัญหาอยากอยู่กับตัวเองเขาเจอปัญหาเขาอยากแก้ปัญหาอยากอยู่กับตัวเองแต่มันไม่ได้หมายความว่าเราสองคนมีปัญหากันขนาดนั้นนะแต่ทีนี้จะบอกว่าไอ้ความที่เราห่างนะหรือว่าเรามีปัญหาแล้วเราไม่คุยเราไม่หาที่ปรึกษาเราไม่ปรึกษาเขาอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนถ้าเกิดว่ากันเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาอันนี้พูดเพื่อให้เห็นภาพไปเลยนะคะ และเราเนี่ยไม่ได้ปรึกษาเขาหรืออะไรเงี้ยมันจะทำให้เขารู้สึกเหมือน เรากันเขาออกไปจากชีวิต เราไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขานะคะในขณะเดียวกันถ้าเขาเป็นก็เหมือนกันชาวลัคนาราศีกันก็จะมีความรู้สึกนั้นคือแบบเราไม่สำคัญหรออะไรเงี้ยทำไมแบบมีอะไรไม่คุยกันมีปัญหาอะไรทำไมถึง ไม่พูดกันอะไรเงี้ยค่ะทำไมไม่เล่าให้ฟังอะไรเงี้ยมันน้อยใจเนาะมันมีความแบบ ทำให้เรารู้สึกได้เลยอะทำให้อีกคนหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งอะรู้สึกได้เลยว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่เหมือนเดิมเขาไม่แสดงออกเหมือนเดิมเราไม่แสดงออกเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้จากที่มันไม่มีปัญหาจากที่พี่หมอบอกว่าคุณยังรักกันยังนู่นนี่นั่นเนี่ยถ้ามันสะสมมากๆเข้าก็มีความเป็นไปได้ว่าในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยมันจะกลายมาเป็นปัญหาในคู่จริงๆนะคะพูดง่ายๆก็คือจากที่มันไม่มีเนี่ยมันก็จะกลายมาเป็นมีปัญหาได้ในเดือนนี้ทั้งๆที่คุณน่ะยังมีความรักความแบบอยากไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลายคนเลยอ่ะมีเกณฑ์ที่แบบ เริ่มคิดทบทวนเยอะขึ้นว่า เราจะ จัดการยังไงระหว่าง ปัญหาของเรากับเรื่องความรักถ้าเกิดว่า บางคนน่ะมันมีความแบบ เหมือนถ้าเครียดมากแล้วยังไม่คิดจะพึ่งพากันนะยังไม่คิดจะจับมือเดินไปด้วยกันก็มีความเป็นไปได้สูงนะ ว่า ทบทวนเรื่องการแยกกัน จะไม่บอกว่าเลิกนะแต่ใช้คำว่าแยกกันอาจจะแบบช่วงนี้เราลองแยกกันอยู่ก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือเราลองห่างกันไหมอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่สัญญาณที่ดีเอาซะเลยนะคะในความสัมพันธ์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากแนะนำว่า คุยกันอ่ะ พยายามหันหน้าคุยกันอ่ะมันจะช่วยได้มากๆค่ะคือเดือนเนี้ย ฟังอย่างนี้แล้วอ่ะหวังว่ากันอ่ะจะเห็นภาพทันทีคือเราไม่ได้มีปัญหากันแต่ว่าเราเอาปัญหาของตัวเราอ่ะ เข้ามาแล้วมันก็กลายเป็นปัญหาขึ้นมาที่ต้องแบกรับไปทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เรื่องนั้นอ่ะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยถ้าคุณแบบคุยกันหันหน้าคุยกันคุณไม่ติดอีโก้อ่ะไม่คิดว่าเราเก่งไม่คิดว่า เราแก้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยได้แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามานั่ง การมานั่งฟังแต่คนที่เป็นนะคือคู่อันนี้มันก็ยากหน่อยสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันทำได้คือความเข้าใจ ฟังอย่างนี้แล้วนะคะสิ่งเดียวที่จะช่วยให้ผ่านพ้นสถานการณ์ในเดือนนี้ได้คือความเข้าใจความอดทนถ้าคู่เราเป็นฝ่ายเป็นเฮ้ยเขาเครียดเรื่องงานแล้วเขากันเราออกไปจากชีวิตเขาเขาเครียดเรื่องเงินแล้วเขากันเราออกไปจากชีวิตเขาไม่ให้เราเข้ามาช่วยไม่ปรึกษาเราเราอาจจะรู้สึกน้อยใจมันไม่อาจจะหรอก <laughs> เรารู้สึกน้อยใจแน่นอนแต่เราสามารถจัดการความคิดตัวเราได้เพราะคุณเป็นคนที่เข้ามานั่งฟังคลิปนี้ถูกไหมเรารับมือกับมันได้ค่ะเฮ้ยอ๋อในคลิปอ่ะถ้านึกขึ้นมาได้เนาะถ้าใครฟังแล้วแบบจำไปแล้วนึกขึ้นมาได้อย่างเงี้ยเอ้ยก็เขาบอกอยู่ว่ามันเป็นเพราะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คุณก็ใจเย็นๆอดทนแล้วก็ประนีประนอมมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะมันมีสัญญาณตรงนั้นอยู่ด้วยเพียงแต่ว่าแค่รู้สึกว่า หลายคนน่ะดูมีความแบบกันอีกฝ่ายออกไป อันนี้มันสำคัญมากเพราะว่าความสัมพันธ์มันต้องเดินไปคู่กันค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าในเดือนนี้ถ้ามีปัญหาอะไรก็พยายามเปิดใจแล้วก็ปล่อยให้คู่ครองเข้ามามีบทบาทบ้างแต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นฝ่ายเป็นเราจะต้องใจเย็นๆอดทนแล้วก็ค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในปัญหาของเขานะใจเย็นๆนะอย่าเข้าไปในตอนที่เขาแบบไม่พร้อมนะคะให้อดทนนิดนึง นอกจากนี้ในเดือนนี้เนี่ย จะมี สถานการณ์หรือเหตุการณ์นะคะที่ คนสองคนจะต้องคุยกันให้เคลียร์นะจริงๆก็เป็นปัญหาที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ได้ปัญหาส่วนตัวนั่นแหละแต่มันเข้ามากระทบความสัมพันธ์เราก็ต้องหยิบมาคุยกันหรือเป็นปัญหาอื่นๆไปอีกก็ได้ค่ะแต่มองว่ามันเกี่ยวข้องกับ ความสัมพันธ์ระยะยาวแน่นอนคู่ไหนที่ แต่งงานแล้วนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ แล้วยังไม่มีลูกนะก็มีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องลูกเข้ามาในเดือนนี้มีข่าวดีเรื่องลูกเข้ามาแล้วอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ดียิ่งถ้าแบบเรากำลังมีปัญหากันอะเราไม่มองหน้ากันเราคุยกันน้อยลงเรามีปัญหาไม่ปรึกษากันเริ่มน้อยอกน้อยใจกันและกันอะไรเงี้ยอยู่ๆมีข่าวดีเรื่องการตั้งครรภ์เข้ามาเนี่ย มันจะหันหน้าเข้าหากันทันทีค่ะมันจะมีโอกาสของการได้กลับมาทันทีนะคะหรือคู่ไหนช่วงต้นเดือนเราตัดสินใจลองแบบ ไม่ต้องตัดสินใจก็ได้แต่แบบต่างคนต่างอยู่มาระยะหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยแต่อยู่ๆอ่ะช่วงปลายเดือนเนี่ยพอเราเปิดใจคุยกันเราเคลียร์มันก็จะกลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์ได้ทั้งหมดที่พูดไปไม่ได้บอกว่า เดือนเนี้ย มันแย่แต่แค่บอกว่าเดือนเนี้ยมันเป็นเดือนที่ ทั้งสองคนจะต้องใช้ความอดทนในปัญหา ถ้าคุณเป็นกันทั้งคู่มันก็รอดไปคุณจะรู้ได้โดยอัตโนมัติว่าเรามีสิทธิ์เป็นเขามีสิทธิ์เป็น อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคู่เราไม่ใช่กันอันเนี้ยพี่หมอก็มองว่ากันเนี่ยแหละจะเป็นฝ่ายเจอ สิ่งที่เราต้องทำก็คือความอดทนนะคะใจเย็นๆแล้วก็อย่าคิดเยอะอย่าคิดฟุ้งซ่านอย่าปล่อยให้ความคิดเข้ามาครอบงำรวมถึงอารมณ์นะมันมีไพ่ที่พูดถึงอารมณ์ร้อนอะไรเงี้ยก็พยายามอย่าดึงมันมาใช้ในสถานการณ์ที่มันละเอียดอ่อนนะคะให้ใจเย็นๆเท่านั้นมันถึงจะช่วยให้ความสัมพันธ์ในเดือนนี้ ฟื้นตัวกลับมาได้จังหวะไหนที่เรามองแล้วเฮ้ยตอนนี้เขากำลังอารมณ์ดีเขาแบบไม่แบกปัญหาอยู่เนี่ยเราก็ค่อยๆแทรกซึมเข้าไปนะค่อยๆทำตัวแบบให้เขาแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราพึ่งได้อะนึกออกปะคือบางคนน่ะเขาผ่านการใช้ชีวิตแบบ แก้ปัญหาด้วยตัวเองมาตลอดจริงๆเขาไม่ได้พยายามกันเราออกไปจากชีวิตเขาค่ะแต่ว่าเขาแค่สะดวกแบบนั้นหรือว่าเขาแค่รู้สึกว่าปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาที่เขาควรจัดการเองเขาไม่อยากให้เรามาทุกข์ไปด้วยอ่ะเห็นปะมันไม่ได้เริ่มมาจากการที่เขาไม่ไว้ใจหรืออะไรเลยนะเพียงแต่วิธีการจัดการปัญหาของเขาเนี่ยมันอาจจะกระทบเราในลักษณะนี้ทำให้เรารู้สึกแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆนะคะแล้วก็ค่อยๆแก้กันไปนะมันก็ช่วยได้ค่ะอันนี้ก็คือความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมของชาวลัคนาราศีกันนะคะอย่าลืมนะอย่าเพิ่งกดปิดคลิปนะไม่ใช่ฟังความรักจบปุ๊บปิดหนีเลยกดไปฟังสุขภาพท้ายคลิปกันก่อนนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดไพ่สุขภาพให้ชาวลัคนาราศีกันก่อนค่ะ มาต่อกันที่สุขภาพของชาวลัคนาราศีกันนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะ เท่าที่มองนะโดยรวมถือว่าสุขภาพค่อนข้างที่จะแข็งแรงดีนะคะหรือใครที่กำลังแบบมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยใดๆมีปัญหาสุขภาพใดๆเนี่ยมองว่าในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรฟื้นตัวนะร่างกายมันมีการแบบฟื้นตัวกลับมาดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นนะคะหลายๆคนเนี่ยพี่หมอมองเห็นการแบบดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของโภชนาการอาหารการกินวิตามินอาหารเสริมใดๆไปจนถึงการออกกำลังกายรวมถึงเทคนิคต่างๆที่มันมีผลต่อสุขภาพอะในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยรู้สึกว่าชาวลัคนาราศีกันให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นๆมากๆเลยค่ะสิ่งที่พอจะเป็น สิ่งที่พอจะมองเห็นแล้วก็คิดว่ามันเป็นปัญหาที่กระทบกับสุขภาพมากที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของความเครียดนะคะที่เกิดมาจากปัญหาภายในบ้านนะ ก็พยายามพักผ่อนแล้วก็พาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในที่ที่มันแบบ สมองโล่งๆโปร่งๆบรรยากาศดีๆอย่างเงี้ยค่ะอย่าไปอยู่กับปัญหาอย่าไปอยู่กับความเครียดนานมันก็จะช่วยให้ร่างกายเนี่ย ฟื้นตัวได้ดีแล้วก็ช่วยให้ความเครียดเนี่ยลดลงได้ใครที่กำลังเจอกับ อาการเจ็บป่วยเนี่ยไม่ต้องเครียดแล้วเดี๋ยวเดือนเนี้ยมันจะมีวิธีที่ ทำให้เราเนี่ยสุขภาพกลับมาแข็งแรงบางคนก็ไปหาหมอแหละเอาง่ายๆหรือบางทีก็ เขาเรียกว่ายังไงมันฟื้นตัวของมันเองอ่ะเกิดจากการที่เราดูแลตัวเองได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยนะคะถือว่าสุขภาพในเดือนนี้ไม่ได้แย่มากดีเลยแหละอยู่ในเกณฑ์ดีเลยแหละมีแค่เรื่องของความเครียดที่มันจะเข้ามากระทบหรือว่ามีอิทธิพลกับเรา ในบางจังหวะละกันนะ ได้เท่านั้นเองค่ะ เห็นไหมสุขภาพมันสั้นมากนะคะ เสียเวลาฟังนิดเดียวมันก็พอจะให้เราเห็นว่าเดือนนี้เราแข็งแรงดีเราไปลุยเรื่องอื่น เอาเดือนนี้เรามีปัญหาสุขภาพนี่นาเราจะได้มาระวังไม่ให้มันมาเป็นอีกหนึ่งปัญหาของเรานะคะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือความรักความสัมพันธ์สุขภาพนะคะ ของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะ ก็ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ การกดแชร์ การกดติดตามนะคะ แล้วก็ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วย แล้วก็ขออภัยแล้วกันค่ะ หากมีอะไรในคลิปนะคะ ที่ทุกคนรู้สึกแบบไม่สบายใจนะ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของคำทำนาย หรือว่ามีการสื่อสาร มีการพูดผิดพูดถูกนู่นนี่นั่นเลยนะคะ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ที่ทำให้การฟังคลิปเนี่ย มันอาจจะไม่บันเทิงหรือว่า enjoy อย่างที่ทุกคนคาดหวังนะคะ เอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมไปฟังการงานการเงินนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ฟังนะ ขอบพระคุณทุกคนมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ